สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ DK อะไหล่แต่งครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมารีวิวให้ชมนะครับ จะเป็นชุดคิทนะครับ สำหรับใส่ Honda นะครับ Icon Honda Scoopy i ตัวเก่านะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดขนาด 53 มิลนะครับ ในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เสื้อสูบนะครับ1ตัวนะครับ เป็นเสื้อใหม่นะครับ พร้อมกับลูก 53 มิลนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ ปะเก็นชุดบนนะครับ1ชุดนะครับ มีซีลต่างๆปะเก็นแล้วก็ทุกอย่างนะครับ ที่ต้องใช้นะครับในการประกอบนะครับ ครบๆเลยนะครับ กิ๊บล็อกนะครับ สลักลูกสูบครับผม แหวนลูกสูบนะครับ แคมชาร์ปแต่งนะครับ ตรงสเปค1ตัวนะครับ หัวฉีดนะครับ1ตัวนะครับ เป็นหัวฉีดแต่งนะครับ เร่งฉ่ำๆแน่นอนครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดข้างนะครับ จะมีชามแท้นะครับ เบิกใหม่มาทับนะครับ ทั้งคู่นะครับ ขูดปรับองศาไล่เบาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นชามแท้ชามตัวนอกนะครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ คลัตช์ทองแดงนะครับ รถแรงแล้วคลัตช์ก็ต้องเอาอยู่ด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ สามารถนำไปประกอบได้เลยนะครับ ใช้กับฝาเดิมๆท่อเดิมๆได้เลยนะครับ ใช้งานได้ทุกวันครับ บำรุงรักษาง่ายนะครับ ขับได้เหมือนรถเดิมๆ แต่ว่าอัตราเร่งเพิ่มขึ้น สัมผัสได้แน่นอนครับ ใช้งานได้ทุกวันนะครับ ส่วนค่าประกอบนะครับ อยู่ที่ 300 บาทถึง 500 บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ก็เราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ ในชุดนี้มีทุกอย่างนะครับที่เขาต้องใช้นะครับ ส่วนราคานะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งเคอรี่นะครับ หรือท่านใดอยากปรับเปลี่ยนสเปคไหนก็ลองทักเข้ามาดูครับ เพจ Facebook นะครับ DK อะไหล่แต่งครับผม 09-0041-7151 ครับผม